ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ ช่องกอล์ฟ ลูกเทพนะครับ วันนี้เราก็จะมาแหวกแนวนะครับ ก็มาหาอยู่หากินนะครับ ตามท้องทุ่งนานะฮะ ก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศจากการส่องพระนะฮะ มาเป็นการเรียนรู้ชีวิตนะฮะ วิถีของเราชาวลูกอีสานนะครับ ในการปักเบ็ดครับวันนี้ มากับเสี่ยเดียวนะครับ ก็ไปรับฟังรับชมนะฮะกันเลยนะครับ นี่ครับ เราจะทำการขุดไส้เดือนนะครับนำทีมโดย เสี่ยเดียวครับ เราลองกดกันเลยนะครับ นี่ครับ ที่ตรงไหนที่มีไส้เดือนครับ เรา จะหาขุยอย่างนี้ก่อนครับ เป็นก้อนกลมๆนี่เราก็ได้นะครับ ตัวปักใหญ่นะครับ วันนี้เราจะไปใส่เบ็ดที่ไหนครับเดี๋ยว
ตอนกลางวันครับที่ทุ่งนา
ที่ทุ่งนานะครับ
กลางคืนไม่ว่างทำงาน
หลังจากที่ได้ขุดเหยื่อนะครับ ได้พอสมควรนะครับ วันนี้เราจะ ไปใส่เบ็ดกันครับ ไปกันเลยครับพร้อมแล้วครับที่จะออกเดินทางนะครับ ไปปักเบ็ดนะครับ
เบ็ดมา22หลัง
ไปเจอกันที่ทุ่งนาครับ
ลุย เป็นออฟต้องมาใส่ทางหมดเลย
เนาะ
ต้องมีเยอะเยอะเยอะ
บรรยากาศสองข้างทางครับเต็มไปด้วยทุ่งนา นะครับ ทางครับโอ้โหเสียเดียว เสียเดียวลุยไปแล้วครับทางออฟโรดมากเลย บรรยากาศ มาใส่เบ็ดกันนะครับ ก็ดูนะครับว่าเราเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะมีนะครับคันเบ็ดนะครับจำนวน 20 คันนะครับเราก็แผนไว้แล้วแหละว่าเราจะ ใส่เบ็ด ไปตลอดแนวนะครับ เราใช้อยู่ประมาณ 20 คันนะครับ ต่อมานะครับเหยื่อนะครับเหยื่อที่เราใช้นะครับ
เหยื่อก็เป็นไส้เดือน
ก็เป็นไส้เดือนนะครับ ที่จริงก็มีปูมี
เขียด
เขียดนะครับ แล้วแต่จะใช้กันนะครับ แต่วันนี้เราใช้
เป็น
ไส้เดือนนะครับวันนี้นะครับ ครับต่อไปนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือนะครับ
แนวเก็บข้าว
นี่นะครับแนวกินครับ วันนี้เรามาต่างที่นะครับ ที่นี่คือศรีดานะครับอำเภอศรีดาบ้าน
ตำบลหนองตาดใหญ่
โคกเบ้านะครับตำบลหนองตาดอันนี้เราก็ต้องเส้นเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ ก็เปิดก่อนเลยนะครับ ของกินครับแนวกิน เจ้าที่เจ้าทางกินเราก็ลูกหลานเด้อ
ไปลุย
นี่ครับ
น้ำใสๆ
ว่าไงครับเสียเดียวจุดนี้นะครับจุดที่หนึ่งนะครับ
ตรงนี้
เราต้องดูเรามีการดูไงครับที่ปลา
ดูพื้นที่
จะเยอะ
ปลาจะวิ่งมาถ้าเป็นเหยื่อไส้เดือนเราจะใส่ตามโลกได้
ครับ
ถ้าเป็นเหยื่อเขียดกับเหยื่อ ลูกกบก็ เหยื่อลูกออสก็ต้องที่โล่งๆหน่อย
นี่เป็นความรู้นะครับเพิ่มเติมจากเสียเดี่ยวนะครับ เสียเดี่ยวนี้ก็จะทำการใส่เบ็ดอยู่ประจำนะครับ ก็มีความชำนาญในการ ใส่เบ็ดนะครับ
ถ้าเป็นเหยื่อไส้เดือนเราจะเอา ลง ที่ถึงพื้นก็ได้นะครับ กลางน้ำก็ได้
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเรามาใส่ตอนกลางวันนะครับตอนนี้ก็ ประมาณ5 โมงเช้านะฮะ อันนี้จุดที่หนึ่งนะครับ
ใส่เกินไป เพิ่งเดินเลย
น้ำใสเกินปลาก็จะไม่ค่อยชุมนะฮะ ต้องขุ่นๆหน่อยใช่ไหมครับเสี่ย
ใช่ ต้องพื้นที่แบบนี้หน่อย
นี่ครับ ลักษณะ ที่ปลาจะนอนนะครับถ้าเราสังเกตดูนะครับมันจะเป็นคล้ายๆเป็นแอ่งนะครับที่ปลานอนแล้วก็จะขุ่นๆหน่อยนะฮะ อันนี้ตัวเบ็ดก็ เป็นตัวเล็กอย่างนี้นะฮะ ไม่ได้ใช้ตัวใหญ่ นะครับ มีปลาฉลามไหมครับเสียเดียว
นี่ครับ
นะไม่มีปลาฉลามนะครับอันนี้เป็นปลาน้ำจืดนะฮะ
ไม่ดูไม่กิน
เรามีคาถาอะไรเด็ดๆไหมครับในการ ล่อเรียกปลามา
ขอพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เหมือน เราจะขอทำการขอพ่อใหญ่แม่ใหญ่เจ้าที่เจ้าทางนะครับในการทำมาหากิน
เจ้าที่
นะฮะ ครับก็เป็นความเชื่อนะครับของเราชาวอีสานนะฮะ ทำอะไรก็จะต้องมีการบอกกล่าวก่อนนะครับหมาน ครับผมนี้เราก็ทำการใส่เบ็ด เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมายามเบ็ดกันนะครับเดี๋ยวต้อง ใช้เวลาสักพักนะครับรอบบ่ายนะครับเราจะมายามเบ็ดกันนะครับ
รอบไหน กับข้าก่อน
ก็ รอชมผลงานกันนะครับว่าเรา จะได้หรือเราจะเฟลนะครับ ก็ ไป พักกันก่อนนะครับ วันนี้ครับเสี่ยเดี่ยวก็มายังช่องของกอล์ฟ ลูกเทพนะครับ ก็ขาดไม่ได้ในการที่จะขอเสี่ยเดี่ยวนะครับ ในการดูว่าเสี่ยเดี่ยวใช้พระอะไรนะเสี่ยเดี่ยวก็มาใส่เบ็ดนะครับ ก็จะมีอันตรายต่างๆนะครับ ที่จะต้องพบเจอทีนี้เครื่องรางของขลังที่เสี่ยเดี่ยวใช้นะครับ ในการพกติดตัวนะครับกันพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะครับ เสี่ยเดี่ยวพกอะไรครับ นี่นะครับ เสี่ยเดี่ยวพกหลวงพ่อทองนะครับ แล้วก็หลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อทองนะครับ ที่ระลึกนะฮะอายุวัฒนมงคลครบ6รอบนะครับ ปี 2564นะฮะอันนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณรุ่นพิธีการถวายเพลิงนะฮะเป็นเหรียญธาตุขันธ์นะครับ ปี 62นะฮะอันนี้เสี่ยเดี่ยวก็พกติดตัวนะครับ อันนี้แมลงวันไม่ได้กลิ่นเลือดเลยใช่ไหมครับ นี่พกตลอดใช่ไหมครับ เป็นรู้สึกยังไงครับ
ปลอดภัยครับแคล้วคลาด
ครับผม นี่ก็เป็นเครื่องรางของขลังของเสี่ยเดี่ยวนะครับ เสี่ยเดี่ยวก็แคล้วคลาดปลอดภัยมาตลอด อันนี้เราไปปักเบ็ดวันนี้เราจะแคล้วคลาดไหมครับ
แคล้วคลาดครับ
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมารับชมกันต่อนะครับ ว่าผลงานเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ช่วงเวลารอยามเบ็ดนะครับ แล้วก็กินน้ำกินท่าก่อนนะครับ ก็มีน้ำเปล่านะครับ แล้วก็กินกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหน่วยอะไรครับ
อีสานเอ้ยฝรั่งอีสานฝรั่
ฝรั่งอีสานนะครับ
งป่า
ฝรั่งป่าต้นข้างๆนี้เองนะครับ
หัวไก่
ย่างหัวไก่นะครับนี่ก็เป็นกับแก้มในการแก้มกับน้ำเรานะครับ
อันนี้คออันนี้กึ๋นกึ๋นเด็กกินไม่ได้เนี่ยมัน
ทำไมครับทำไมเด็กกินได้ครับ
กินได้แต่ผู้ใหญ่
ทำไมครับ
<laughs> เดี๋ยวมันจะมึน
ตอนนี้ก็ถึงเวลายามเบ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นนะฮะ ก็ใช้เวลานะครับ ในการรอ 4 ชั่วโมงนะ อันนี้นะครับ ตัวที่1นะครับ เบ็ดคันแรกนะครับจำได้ครับ อันนี้เบ็ดคันแรกนะครับ ได้มาแล้ว อันนี้เป็นปลาอะไรครับ
ครับกินลึกด้วย
โอ้ เป็นปลาช่อนนะครับปลาช่อน อันนี้ตัวโลกว่านะครับ วิธีเอาเบ็ดออกนี่ทำยังไงครับ
โอ้กินลึกครับ
เดี๋ยวตัวนี้กินลึก ก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเอาออกทำให้มันเจ็บน้อยที่สุดนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่อำเภอศรีดานะครับ ก็มายามเบ็ดนะครับ ช่วงเวลา 5 โมงเย็นนะครับ คันที่สองนะครับ
ยังไม่รู้นะครับ
รอลุ้นนะครับ คันที่สอง
ไม่มีครับ
โอ้ มันกินเหยื่อไปหมดแล้วครับ นี่ก็ได้หนึ่งตัว นะครับ นี่ครับข้าวนะครับที่ปลูก ข้าวที่ปลูกไว้นะครับ ก็อีกสักประมาณ 3 เดือนนะครับ ก็ จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตกันนะครับ นี่ครับ ออกได้ต้นเดียวอยู่เลยครับ นี่คุณเดี่ยวก็กำลังสังเกตการณ์อยู่ บรรยากาศ ยามเย็นครับ นี่ครับ แต้มสองครับ นี่ครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามนะครับ เป็นปลาหมอนะครับ ก็สรุป นะครับ ก็ได้มาทั้งหมด3ตัวนะครับ นี่นะครับ ก็ มันเป็นวิถีชีวิตของบ้านเรานะครับ ก็หาอยู่หากินกันนะครับ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องของการ สร้างเวรสร้างกรรมอันนี้เป็นวิถีชีวิตของ บ้านเรานะ3ตัวนี้นะครับ ก็ เราก็จะเอาไปรับประทานนะครับ เป็นไงบ้างครับเสี่ยเดี่ยว
หมดครับ
นี่ช่องฝากนะครับ ถ้าอยากติดตามเสี่ยเดี่ยวนี่ติดตามได้ทางไหนครับ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีนะครับ เราก็เจอโอ่งหนึ่งใบอยู่กลางทุ่งนานะครับ เป็นโอ่งใส่น้ำดื่มนะครับโอ่งใหญ่ นะ เอาไว้ใส่สำหรับน้ำ ดื่ม นะครับ รับประทาน เวลาเรามาทุ่งนานะครับ นะครับ วันนี้นะครับถึงเราไม่ได้กินปลานะครับ เรายังมีไก่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
โยย
อะไรนะครับ
โยยกำลังตุ๋นอยู่
โยย
โยยไก่
โยยไก่อูไก่ครับ
ครับ แต่กำลังตุ๋นอยู่มันเหนียว
โอเคครับผมก็ขอจบคลิป นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้ามีอันใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ